ประเทศลาวนะตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าไม่น่าเที่ยวอีกต่อไปเป็นแหล่งที่ถนนหนทางยังไม่พร้อมสำหรับการท่องเที่ยวนะคะทำให้นักท่องเที่ยวถึงกับไปครั้งเดียวจบนะคะไม่อยากไปต่ออีกแล้วนะคะเออทำให้ประเทศลาวตอนนี้ไม่น่าเที่ยวอีกต่อไปเนาะต่างชาติไม่ชอบเลยในรถทัวร์ของประเทศลาวนะคะ ไม่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแตกต่างกันกับประเทศไทยขนาดนี้นะคะ แตกต่างกันมากเนาะกาสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อมาอยู่กับซ่องน้องการ์ตูนสาลาใต้ channel นะคะ ทุกคนค่ะก็ให้ทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็ดูโฆษณาให้น้องการ์ตูนด้วยจะได้มีค่าขนมเนาะโอเคนะคะทุกคนน้องการ์ตูนก็ไม่คิดว่าประเทศลาวเราจะมาไกลขนาดนี้เนาะมันจะมาถึงจุดนี้แล้วหรอทำให้แบบว่าคนต่างชาติหรือว่าคนอะไรแล้วเอ่อคนในประเทศลาวมาเที่ยวหรือว่าคนต่างชาติได้เข้าไปเที่ยวในประเทศลาวของเราเนาะเราทุกคนก็อยากให้ต่างชาติชื่นชอบแล้วก็พูดออกมาว่าเออประเทศนี้สวยจังเลยได้ไปเที่ยวประทับใจไม่มาก ประทับใจมากๆเนาะก็ทุกคนก็อยากให้ต่างชาติอะได้พูดคำนี้อยู่แล้วเนาะแต่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้พูดแบบนี้ค่ะ ต่างชาติไปเที่ยวว่านเอ่อประเทศลาวนะก็พูดบอกว่าผมไม่ชอบเลย มีกลิ่นอะไรในรถแล้วก็ให้จอดเป็นรถทัวร์ใช่ไหมคะจอดลงเข้าห้องน้ำอะไรส่วนตัวก็ไม่มีห้องน้ำให้เขาไม่ประทับใจเลยแล้วก็อะไรเอาของมากินในรถทัวร์ก็เหม็นนะคะคือแบบว่าคุยโทรศัพท์เสียงดังเปิดเปิดมือถือเสียงดังนะคะไม่ไม่ใส่สายหูพังหูฟังแบบนี้เนาะคือไล่ไล่คำตอบแบบนี้ที่เขาไปเที่ยวบ้านเราเนาะก็รู้สึกว่าอายอายใจเนาะอายแบบว่าประเทศเราเป็นขนาดนี้เลยเหรอถนนหนทางไม่พร้อมที่จะเออกับนักท่องเที่ยวเนาะโอเคนะคะก็มาดูคลิปเขาเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงก็รู้สึกว่าเห็นเขาพูดแล้วเหนื่อยใจกับประเทศเรา
ระยะทางประมาณ สี่ร้อยหกสิบกิโลเมตร
อืม ก็มาเลยนะ
ซึ่งในระยะ สิบห้า ชั่วโมงของการเดินทางในประเทศลาวแม่นมีราคาเพียง สามร้อย บาทเพียงเท่านั้น จนได้เฮ็ดเอาหนุ่มกี้ถึงกับเข็ดหลาบในการเดินทางในสปปลาว และพร้อมนั้นก็มีการอัดคลิปมาระบาย และมาเปรียบเทียบการบริการของรถเมล์ในประเทศลาวกับประเทศไทย โดยเฮาก็ลองมาฟังประสบการณ์ของหนุ่มกี้ดังกล่าวนำกัน
รีวิวรถทัวร์ที่สปปลาว ถ้ามาประเทศลาวแล้วขึ้นรถทัวร์ต้องเข้าใจว่าที่นี่มันไม่เหมือนประเทศไทยเลย ค่อนข้างจะช้ากว่า เมื่อวานกี้ขึ้นรถทัวร์ออกจากสะหวันนะเขตมาเวียงจันทน์เมืองหลวง ระยะทางประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร มันก็พอๆกันจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ แต่ถ้าเราไปเชียงใหม่มันใช้เวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมงใช่ไหมครับ ที่นี่ สิบห้า ชั่วโมง แม่เจ้า สิบห้า ชั่วโมง อยู่บนรถทัวร์ รถมีแอร์แต่ไม่มีห้องน้ำ และเขาไม่ได้จอดที่ปั๊มเขาจอดที่ป่า ไปฉี่ที่ป่า ถ้าเป็นผู้ชายน่าจะสบายไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นผู้หญิง โอ้ไม่รู้ เจอผู้หญิงบนรถเขาไม่ได้ไปไหนนาน สิบห้า ชั่วโมง ไม่ได้ออกจากรถเลย ไม่ได้จอดแค่ไปกินข้าว บางทีมันมีผู้หญิงขึ้นรถขายอะไรแบบหมูปิ้งขายย่าง แต่มันเหม็นไม่น่ากินเลย ไม่อยากกินอะไรอย่างนั้น ถนนเป็นหลุม บางทีมันน่ากลัวคิดว่ารถจะล้มและอีกหนึ่งอย่างคนลาวชอบเล่นโทรศัพท์เหมือนคนทั่วไป แต่ไม่ชอบใส่หูฟัง โอ้ มันเสียงดังมากบนรถทัวร์นั้น แต่ว่าไม่แพงจ่ายประมาณ สามร้อย บาท
ซึ่งนี่ก็คือ
โอเคนะคะ ก็เป็นต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวประเทศไทยเออประเทศลาวเราเนาะ น้องการ์ตูนได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า อืม ทุกคนมันก็อยากมีคำชื่นชมชอบประเทศเราทั้งนั้นเนาะแต่กลายเป็นว่าเอาเอาคำที่พูดมาแบบพูดแบบว่าประเทศเรา มันก็จริงเหมือนเขาพูดนะคะ คือเอ่อเดินทางนะคะเดินทางเนาะมันก็พอๆกันจากกรุงเทพมาเชียงใหม่เนาะมันก็พอๆกัน แต่ว่าน้องการ์ตูนว่ามันช้าตรงถนนไม่โอเคนะคะ ถนนประเทศลาวไม่โอเคเนาะคือไม่โอเคยังไงคือมันเป็นหลุมอะเออแล้วความแบบว่าถนนมันไม่เรียบอะมันไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนประเทศไทยใช่ไหมคะ แล้วก็ถนนมันไม่ได้พัฒนามากอะไรก็มันจะเป็นหลุมเนาะแล้วยิ่งทำให้รถวิ่งไม่สะดวกอืมก็ค่อยค่อยไปอ่ะเออเนาะก็เข้าใจแหละ แต่เขาพูดก็เขาบอกว่าอะไรนะ เล่นโทรศัพท์นะคะ เสียงดัง ไม่เกรงใจคนนั่งข้างๆ หรือว่าไม่เกรงใจคนนั่งในรถเนาะคือน้องการ์ตูนจะบอกอย่างนี้เลยนะ ประเทศลาวยังไม่เจริญพอ น้องการ์ตูนพูดเลยว่า มันยังไม่เจริญนะคะทำให้แบบว่านิสัยของคนลาวอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนเหมือนคนไทยนะคะอ่าไทยกับประเทศลาวไม่ต้องเปรียบเทียบกันหรอก คือมันดีแบบอย่างโอ้แบบดีแบบคนละอย่างเนาะ แต่ประเทศไทยเขาเจริญมากๆอยู่แล้วเนาะ การเข้าสังคมการมารยาทของเขาเนาะ แต่คนลาวนะคะ แต่ยังเขายังไม่ได้เจริญทางนี้เนาะเขายังไม่รู้จักว่าการเข้าสังคมการนั่งอยู่ในรถคนเยอะต้องทำยังไงนะเออคนลาวนะ น้องการ์ตูนจะพูดให้ฟังนะคะ ถ้าน้องกระตุนไปตลาดนะคะ คือคนลาวด้วยกันนี่ไปตลาดไปเดินตลาดเออถนนใหญ่ๆเลยตลาดกินเดคนเยอะๆอะ สังเกตไหมคนลาวถ้าไม่รู้จักอีโหน่อีเหน่นะเขาจะโกตะโกนเรียกเลย ตะโกนเรียกน้องกระตุนเลยถ้าเป็นคนลาวนะมาจากบ้านนอกแท้ๆเลยนะ เรียกตะโกนเลยตะโกนลางเลยน้องการ์ตูนเออ แต่คนไทยนะคะถึงจะอยู่กันแค่ไหนเขาไม่ตะโกนเรียกกันเขาแชทไลน์โทรหากันเนาะเพราะว่ามันน่าเกลียดเพราะอะไรมันน่าเกลียดไปตะโกนเสียงดังเนาะ นี่แหละความแตกต่างเนาะน้องการ์ตูนจะ พูดให้ฟัง ความแตกต่างประเทศไทยเปรียบเทียบไม่ได้หรอกคือเขา พัฒนาไกลมากๆแล้วมันมันไม่ควรเปรียบเทียบแล้วมันคือไกลมากๆเขาพัฒนามากๆแต่ประเทศลาวมันยัง มันยังด้อยค่าอยู่มันยัง การพัฒนามันยังไม่ ไม่โอเคอ่ะเออนะอืมนี่แหละการเข้าสังคมอะไรก็เหมือนกันนะคะ เนาะ แล้วเขาก็บอกว่าใช่ไหมเวลานั่งรถทัวร์ใช่ไหมเข้าห้องน้ำก็จะจอดให้ลงไปเลยลงไปเอ่อเข้าห้องน้ำสบายเนาะคือแบบว่าไม่มีห้องน้ำนะคะคือกะการเข้าห้องน้ำของประเทศลาวไม่มีห้องน้ำไม่มีแบะห้องน้ำให้เข้านะคะรถทัวร์จะแบะพวกป่าเนาะเป็นป่าให้คนไปเข้าห้องน้ำมันไม่มีห้องน้ำค่ะทุกคนเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะอืม เป็นแบบนี้กันอยู่แล้วคือถ้าจอดคือลงไปเยี่ยวในป่าไปเข้าห้องน้ำในป่าผู้ชายอาจจะ ถ่ายแบบว่าเข้าห้องน้ำสะดวกแต่ผู้หญิงมันอาจจะไม่สะดวกหรือคนลาวอาจจะชินแล้ว เออนะคะแต่คนต่างชาติเขายังไม่ชินค่อนข้างที่จะโบราณไปนิดนึงเออนะคะ น้องการ์ตูนจะบอกงี้เนาะ มันยัง ความคิดเขาอะเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยลาว พูดภาษาเข้าใจเหมือนคนไทยอาจจะ ประเทศอาจจะเป็นเหมือนกันเนาะ รถอะไรอาจจะสะดวกสบายที่จริงแล้วมันไม่ใช่นะตอนนี้ประเทศลาวเรายังด้อยค่ากว่าประเทศลาวโอ้ประเทศไทยเยอะมันยังไม่เจริญเนาะด้วยการเข้าสังคมอะไรก็แล้วแต่เนาะ เปิดมือถือลางอย่างนี้คนลาวเขาเปิดลั่นอยู่แล้วค่ะ คนลาวเขาเปิดลั่นอยู่แล้วเพราะอะไรเขายังไม่มีการพัฒนาไม่มีสังคมยังไม่รู้จักสังคมเนาะคนลาว แต่ถ้าอยู่ในเมืองแท้ๆอาจจะรู้จักแต่ถ้า พวกอยู่นอกเมืองอย่างน้องการ์ตูนอย่างนี้น้องการ์ตูนก็เคยเป็นค่ะ ขึ้นรถนี่ไม่รู้แล้วไม่ไม่เกรงใจใครทั้งนั้นเลยเปิดลั่นเลย แต่แต่พอน้องการ์ตูนมาอยู่ในประเทศไทยพัฒนามากขึ้นว่า เข้าในเมืองต้องยังไงเรียบร้อยไหมเกรงใจไหมอย่างนู้นอย่างนี้เนาะ นี่แหละความแตกต่างนะคือคนไทยเขาพัฒนาไปไกลมากๆคือบ้านเมืองเขามีแต่ตึกแต่ดูบ้านประเทศลาวสิ นี่แหละมันด้อยค่าตรงนี้นะคะแต่เราก็ อยากให้คนต่างชาติไปเที่ยวอยู่แหละ แต่ว่า พอเขาไปเที่ยวแล้วไม่ประทับใจเขาก็ไม่อยากไปอีกอะเนาะ อืม ก็เข้าใจเขานะ แต่ก็อยากให้ไปเที่ยวกันนะ อืม จะได้รู้ ก็อยากให้ไปเที่ยวกัน ที่ดีมันก็มีนะคะ เออ ก็ต่างชาติเนาะ ที่ดีมันก็มีเนาะ อืม บาง เออ เบืองเฟียงอะไรบางเบียงเนาะ บางเบียงก็มีนะคะ ก็ที่ดีๆก็มีเยอะแยะ เบียงจันทร์ก็มีนะคะ ที่เที่ยวเนาะ จำปาสักแถวนู้นแต่อาจหนทางอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ต้องยอมรับตรงนี้เนาะ คือแบบว่าเหนื่อย เหนื่อยใจแทน แทนประชาชนคนลาว แล้วก็ อะไรอ่ะ มันพ่อค้าแม่ค้าไม่มีต่างชาติมันก็อยู่ไม่ได้บ้านเมืองเนาะ อืม มันต้องใช้เงินพวกต่างชาติอะไรนี่เนาะ ทำรายได้ มันก็เศร้าใจจริงๆนะคะ ที่เขาบอกว่ามีไก่มีอะไรขึ้นไปขายใช่ไหม คนไทยก็จะไม่มีเลยนะคะ แบบว่านั่งอยู่รถทัวร์อย่างงี้ จอดปุ๊บ จะให้พ่อค้าขึ้นมา เอ่อ เอา เอา เอาไก่เป็นไม้มายื่นขายแบบนี้ เอาไหมครับ เอาไหมครับ อย่างนี้ไม่มีนะคะ คนไทยเนาะ นอกจากซะว่าเขาจะจอดรถให้คนน่ะลง ลงไปกินข้าวให้เสร็จเรียบร้อยอยู่ข้างล่าง แล้วก็ซื้ออะไรในเซเว่นเนาะ อืม นะคะ แต่คนลาวเขาจะไม่เป็นแบบนั้น เขาจะให้แม่ค้าพ่อค้าขึ้นมารถเลย หาบข้าวจี่ว่าง ไส้กรอกว่าง ไข่ ไข่ว่าง ไข่ห่างห้างว่าง อืม ไก่ย่างบ้างเนาะ เขาก็จะเดินมาขายในรถเลยนะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอแค่ให้ขายนะคะ เออ นั่นแหละคือ นี่แหละความแตกต่างเนาะ แตกต่างห่างกันมากเหลือเกินนะคะ เปรียบเทียบไม่ได้ เปรียบเทียบกันไม่ได้ ประเทศลาวกับประเทศไทย คือมันห่างมาก ห่างจริงๆนะคะ โอเคนะคะ ก็น้องการ์ตูนได้ดูแล้วก็เหนื่อยใจกับประชาชนคนลาวที่แบบว่านักท่องเที่ยวเข้าไปแล้วเขาก็พูดตามความจริงเนาะ พอพูดตามความจริงแล้วไม่รู้เขาจะมาเที่ยวมีโอกาสมาอีกหรือเปล่า หรือว่าเขาจะมาครั้งเดียวพอเนาะ เออ ทุกคน โอเคนะคะ ก็ให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องการ์ตูนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอน้องการ์ตูนก็พูดผิดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยคนดูมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ